หนาเนียนขนาดเนาะ
มันกินมันกินยากเนาะ
หนาเนียนขนาดเนาะ
หนาไหมเลยว่ะ
อืมขนาดอบไอ้น้ำพร้อมเนี่ย
ไหมแล้วไหมแล้ว
หืม
ไหมแล้ว
โอ้
หมูหมูบ่
เนื้อหมูใหม่
บ่บ่
ฮะน้ำใหม่
หนาผมนี่แหละ
ไอ้น้ำ
เขียว
ไม่มีใครถามใครไว้ แล้วไม่ให้ตอบลงไปกินเซ่
เสียบเนี่ย
ต้องว่าปากโคตรจริงเลยเว้ย
เป็นไงตรงแซ่บบ่ครับ
ครับ
น้ำซุปยังเกาะ
ลูกกระดูกหมาโอ้ไหม
น้อยต่อน้ำซุปกระดูกหมาเนาะ
อืม น้ำซุปกระดูกมาครับของแท้ครับอืมไปเบิ้งในหม้อเลยในหัว
เขียว
เบิ้งพ่อก่อน
อืม
พ่ออยู่ข้างๆนี้น่ะมึงสิได้ออกจากเฮือนกูว่าหันเนาะคือ
เอามาลง TikTok นะครับเนาะ
สัญญาตัดหญ้ากูพ่อขาดไหม
แซ่บดีครับน้ำแซ่บดีครับน้ำซุป
ครับแซ่บมีครับ
น้ำซุปกระดูกหมาครับ <laughs> มาเด้มาเด้น้องสองห้อง